สวัสดีครับนิสิตที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์ประจำปีการศึกษา 1/2564 ทุกคนนะครับ ต่อไปนี้เป็นแนวปฏิบัติในการเข้าเรียนวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์พื้นฐานนะครับ ทั้งวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์ 1 และวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์มูลฐานนะครับ การจัดการเรียนการสอนในภาคการศึกษานี้นะครับ ก็ยังเป็นแบบออนไลน์ 100% อยู่นะครับ ผ่านโปรแกรม Google Classroom นะครับ แนวปฏิบัติที่สำคัญนะครับ อาจารย์จับประเด็นสำคัญเนี่ยมาเล่าให้ฟังก่อนที่สไลด์ถัดไปเนี่ยจะลง รายละเอียดเกี่ยวกับระเบียบ การเข้าเรียนนะครับ ก่อนถึงเวลาเรียน 1 สัปดาห์เนี่ยนิสิตจะต้องเข้าศึกษาคลิปบรรยาย นะครับ แล้วก็คลิป ปฏิบัติการฟิสิกส์ ใน Google Classroom นะครับ แล้วก็เข้าทำแบบทดสอบก่อนเรียน นะครับ ซึ่งจะเป็นลิงก์ของ Google Form ใน Google Classroom นั่นแหละนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะถึงเวลาเรียน 1 สัปดาห์เนี่ย ก่อนจะถึงเวลาเรียน 1 สัปดาห์ นิสิตจะต้องเข้าไปศึกษาคลิปบรรยาย ทฤษฎี แล้วก็คลิปวิธีการทำปฏิบัติการฟิสิกส์นั้น นะครับ และทำแบบทดสอบก่อนเรียนใน Google Form นะครับ เมื่อถึงเวลาเรียนเนี่ย มันจะหมดเวลาทำแบบทดสอบนะครับ อันนี้สำคัญมากอันที่ 1 เพราะว่าเก็บคะแนนในส่วนนี้ด้วยนะครับ ตอนที่เราเข้าไปเรียนนะครับ ซึ่งจะต้องเรียนตามตารางเรียนเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติตามระเบียบการเข้าเรียนปฏิบัติการฟิสิกส์แบบออนไลน์อย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่า ถ้า เราไม่ทำอย่างเคร่งครัดเนี่ย จะถูกตัดเป็น0คะแนนได้หลายประเด็นนะครับ ซึ่งอาจารย์จะได้ บอกในสไลด์ถัดไป และที่สำคัญก็คือว่านิสิตจะต้องทำให้เสร็จ ภายในเวลาเรียน 3 ชั่วโมงนะครับ ก็คือต้องส่งรายงานปฏิบัติการ แบบออนไลน์นะครับ ภายในเวลาเรียน 3 ชั่วโมง นะครับ คราวนี้มาดูระเบียบการเข้าปฏิบัติการฟิสิกส์นะครับ ข้อ 1 นะครับ นิสิตจะต้องลงชื่อเข้าเรียน ผ่านระบบ Google Classroom นะครับ ภายใน 30 นาทีก่อนเริ่มทำแบบรายงาน หมายเหตุ ระบบจะเปิดให้นิสิตลงชื่อเข้าเรียน ก่อนเวลาเรียน 30 นาที นิสิตที่ลงชื่อเข้าเรียนหลังจาก 30 นาทีนั้นนะครับ ถือว่าไม่ได้เข้าเรียน อันนี้สำคัญนะครับ ก่อนที่จะถึงเวลาเรียนเนี่ย สมมติว่าเราจะเรียน 9 นาฬิกาเนี่ยนะครับ 8 นาฬิกา 30 นาทีเนี่ย ระบบเขาจะเปิด Google Classroom นะครับ ให้ เราเนี่ยเข้าไปลงชื่อเข้าเรียนนะครับซึ่งมันจะบันทึกเวลาที่เราเข้าไป เราจะมีเวลาอยู่30นาทีตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 9 นาฬิกา ในการลงชื่อเข้าเรียนนะครับ ถ้าลงชื่อหลังจากนั้น คือลงชื่อหลังจาก 9 โมง จะถือว่าไม่ได้คะแนนเข้าเรียน โอเคนะครับแสดงว่าการเข้าเรียนก็จะมีคะแนน ถ้าเกิดว่าเรียนตอนบ่ายเช่นเรียน 13 นาฬิกาเนี่ย 12 นาฬิกา 30 นาทีเนี่ยพวกเราต้องมาออนไลน์แล้วนะครับ แล้วก็เข้าไป ลงชื่อเข้าเรียนใน Google Classroom นะครับ พอถึงเวลาเรียนปั๊บนะครับนิสิตก็จะเข้าทำแบบรายงาน ปฏิบัติการฟิสิกส์นะครับซึ่งจะเป็นไฟล์ Google Form นะครับ โดยที่มันจะมีลิงก์ใน Google Classroom นั่นแหละ ในไฟล์ Google Form นั้นนะครับมันจะมีคลิปวิดีโอทำการทดลองอยู่ นิสิตต้องตั้งใจฟังคลิปนั้น มันจะมีข้อมูลนะครับ ในสถานการณ์โควิดเนี้ยพวกเราจะยังไม่ได้ทำการทดลองด้วยตนเองนะครับ จะมีอาจารย์ผู้รับผิดชอบเนี่ย ทำเป็นเสมือนเป็นตัวแทนของนิสิตนะครับไปทำการทดลอง แต่ท่านจะไม่ได้บางทีท่านจะไม่ได้อ่านบอกตัวเลขพวกเราต้องตั้งใจฟัง เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับจะต้องไปดูคลิปวิดีโอ ทฤษฎีแล้วก็คลิปวิดีโอปฏิบัติที่อาจารย์เกริ่นไว้ก่อนนั้นเนี่ยต้องศึกษามาอย่างดี นะครับแล้วก็จะให้ดีเลยก็คือมีกระดาษปากกา มี <coughs> อาจจะเป็นแบบรายงาน ที่เป็นกระดาษนะครับหรือว่ากระดาษเปล่าก็ได้มีปากกาจดไว้ เพราะว่าตัวเลขที่เราได้เนี่ยจะต้องถูกกรอกเข้าไปใน Google Form นะครับ ใน Google Form เนี่ยพวกเราจะต้องกรอกให้ถูกต้องนะครับถ้าไม่ถูกต้อง จะได้0คะแนนในแต่ละข้อนะครับแต่ละแลบมันก็จะแตกต่างกันไป นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือนิสิตที่ส่งใบรายงาน ที่ส่งรายงานหลังจากหมดเวลาเรียนคำว่าส่งรายงานนี่หมายความว่า คลิกใน Google Form แล้วครับมันจะมีคลิกส่งหรือคลิก Submit เนี่ย ถ้าช้ากว่า การหมดเวลาเรียนนะครับหมดเวลาเรียนแล้วค่อยส่งเนี่ยเขาจะถือเป็น0คะแนนทันทีนะครับ อันนี้ต้องเข้มงวดกับตัวเองนะครับศูนย์ก็คือศูนย์เลยนะครับ นิสิต เพราะฉะนั้นจะต้องกดส่งข้อมูลก่อนจะหมดเวลาเรียน อย่างเช่น คลาสช่วงเช้า 9 นาฬิกาก็จะหมดเวลาเที่ยงก็ต้องกดส่งก่อนเที่ยง คลาสช่วงบ่าย 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาก็ต้องกดก่อนที่จะถึง 16 นาฬิกานะครับ ข้อ 4 นะครับ นิสิตที่ไม่สามารถเข้าเรียนในเวลาเรียนได้ ระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมแนบหลักฐานในการลากิจและลาป่วย หลังจากสัปดาห์สุดท้ายของการเข้าเรียนปฏิบัติการนะครับ มันจะมีปฏิบัติการทั้งหมด 8 ปฏิบัติการใช่ไหมครับ แล้วก็ก่อนจะเริ่มเรียน 8 ปฏิบัติการเนี่ยเราจะเจอกันก่อน 2 สัปดาห์ สัปดาห์แรกก็จะอธิบายเกี่ยวกับ Google Form นี่แหละ นะครับ Google Form Google Classroom นั่นแหละนะครับ พบปะกันก่อน สัปดาห์ที่2เนี่ยจะมีอาจารย์สอนเกี่ยวกับการเขียนกราฟนะครับ แล้วก็สัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นแลบที่1แลบที่2ไล่ไป สมมุติว่าเรา มีเหตุสุดวิสัยนะครับ ต้องลาป่วยกระทันหันนะครับ หรือลากิจเนี่ยต้องมีหลักฐานนะครับ ต้องเป็นคำสั่ง ลาอะไรก็แล้วแต่นี่ต้องมีหลักฐานที่ มีเหตุผลนะครับ ต้องเก็บไว้ให้ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่า <coughs> สมมุติว่าแลบนั้นเราลาไปเราไม่ได้ทำ มันจะ เราจะต้องเอาหลักฐานนั้นนะครับ มา ยื่นลงทะเบียนพร้อมแนบหลักฐานเนี่ยเพื่อที่จะซ่อมแลบเขาเรียกซ่อมแลบ ก็คือทำแลบที่เราไม่ได้ทำนั้นนะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานเขาก็จะไม่อนุมัตินะครับ แล้วข้อสุดท้ายครับข้อ 5 นิสิตที่ขาดเรียนโดยไม่มีความจำเป็น หลักฐานไม่เพียงพอนะครับ ถือว่านิสิตขาดเรียนและคะแนน ใบงานหรือคะแนนแบบรายงานที่อาจารย์ว่าส่งผ่าน Google Form นั่นนะ จะเป็นศูนย์ทันทีนะครับนิสิตครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ การประเมินผลของรายวิชานี้เนี่ย100 คะแนนนะครับ คะแนนสอบก่อนเรียนกับคะแนนเข้าเรียนเนี่ยรวมกันจะเป็น 10 คะแนน นะครับ คะแนนใบงานอันนี้หมายถึงคะแนนแบบปฏิบัติการ แบบรายงานปฏิบัติการฟิสิกส์นะครับ ที่เราทำผ่าน Google Form เนี่ย จะรวมเป็น 50 คะแนน นะ50 คะแนนนะครับ แล้วก็ตอนสอบปลายภาคอีก 40 คะแนน นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่านิสิตยังมีข้อสงสัยอะไรอย่างไรก็ขอให้ถาม เรียนถามอาจารย์ผู้สอนนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราเรียนเนี่ยจะมีอาจารย์ ผู้สอนเนี่ย ออนไลน์เพื่อที่จะตอบคำถามและให้คำแนะนำเราอยู่นะครับ อาจารย์ก็ขอลาสั้นๆเท่านี้ครับ สวัสดีครับ